เราใส่เกลือไปแล้วครับเผื่อมันเค็ม อืมพอละ เค็มแล้วครับ ใส่นี่เลยนะครับพริกขี้หนูซอยกับ ใบมะกรูดปาบเข้าให้ ปาบเข้าให้นี่เป็นไงครับ สุดยอดครับหอมมากเลย สวัสดีครับวันนี้มาจากช่องพี่นัทจ๋านะครับวันนี้พี่นัทจ๋าจะมาทำ ผัดพริกนกนะครับผัดพริกนกกระทาครับใครเคย กินบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ผัดพริกนกกระทาใส่อะไรมั่งมีส่วนประกอบอะไรมั่ง เราไปดูกันเลย นี่ครับ มีอะไรบ้างเอ่ยนี่ครับนกกระทาสับแล้วนะครับนี่ นกกระทาสับแล้ว นี่ก็มีใบมะกรูด ใบมะกรูดพริกซอยครับใบยี่หร่า แล้วก็มีนี่ครับพริกแกงใต้นะครับพริกแกงใต้แท้ๆนะครับแล้วก็มีน้ำเปล่า มีน้ำเปล่ามีผงปรุงรสนะครับแล้วแต่เลือกใช้เอาเลยนะครับ มีน้ำตาลนะครับน้ำตาลน้ำตาลหนึ่งช้อนช้อนช้อนโต๊ะครับ น้ำปลา น้ำมันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ รวน ทำการรวนรวนนกก่อนนะครับโดยใช้ เหล้านะครับใช้เหล้าในการรวนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับนี่ จุดเตาแก๊สก่อนครับ จุดให้ติดนะครับเราก็ใส่ ใส่นกไว้ก่อนนะครับ อืม ใส่น้ำเป็นนิดนึง รวนนะครับรวน เดี๋ยวเราก็จะทำการใส่เกลือทะเลครับ ประมาณ หยิบมือฝ่าครับใส่ลงไปเลย รวนครับ รวนไม่ให้เกิดการคาวครับ เดี๋ยวเรารวนก่อน นะครับเราเราทำการรวนก่อนนะครับ เราก็จะใช้เหล้าตัวนี้ครับในการรวนนะครับนี่ใส่ไปเลยนี่ สุดยอด อืม เรารวนก่อนนะครับรวน รวนให้ ไม่ให้มีกลิ่นคาวครับโดยใช้เหล้าครับ สูตรพิเศษของพี่นัทจ๋านะครับเนี่ย ใครไม่ลองต้องลองดูนะครับ โอเคพอละ ตักใส่จานก่อน เนี่ยครับ รวนเสร็จแล้วนะครับรวนเสร็จแล้ว เอาให้กระทะแห้งก่อนนะแล้วเราก็เอาน้ำมันมา ใส่พอประมาณนะครับไม่ต้องใส่เยอะ นิดนึงพอ นี่นะครับ พริกแกงใต้สุดเด็ด สูตรพี่ชมนะครับนี่มาอีกแล้วของพี่ชม ใส่สองช้อนครับผมใส่สองช้อนนะครับนี่ รสไม่เผ็ด อืม ใส่น้ำเข้าไป โอ้โหไฟขโมงเลยครับไฟขโมงเลย <coughs> ทำอร่อยติดจมูกอีกแล้ว ความอร่อยติดจมูกอีกแล้ว เห็นไหมครับ อืม อืม ให้มันบุบๆเลยนะครับนี่พอเสร็จแล้วเราก็ใส่ นกกระทาไปที่เราลวนไว้นี่ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องกลัวมันร้อนครับเพราะว่ามันตายแล้ว เอง อืมทำกินเอง ใส่ผงปรุงรสไปหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยน้ำตาลทรายแดงลงไปเลยนี่ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ รับรองอร่อยโคตร แต่ถ้าเกิดใครไม่พอใจรสชาตินี้เติมเพิ่มได้นะครับ อืม เดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะครับเพราะว่าในการลวนลวนนกกระทาเราใส่เกลือไปแล้วครับเผื่อมันเค็ม อืมพอละ เค็มแล้วครับ กำลังดีนะครับเพราะเราเอาเกลือลวนนกกระทานะครับ ใส่นี่เลยนะครับพริกขี้หนูซอยกับ ใบมะกรูดซอยครับนี่ใส่ไปเลยครับอร่อยสุดซอยครับ ซอยเซนปอนนะครับ อืมสุดยอด สุดยอด อืม อืมเป็นไงบ้างครับนี่ เห็นไหมครับซูมชัดๆนะ อืมสุดยอดเลย สุกแล้วครับ ตามไปด้วยใบ ยี่หร่า น้ำเสด็จครับ ใส่ไปเลย นี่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 สุดยอด หอมฟุ้งฟิ้งอะครับ หอมฟุ้งฟิ้งครับ หอมฟุ้งฟิ้ง นี่เราก็ผัดคั่วเข้าไป สุดยอดไหมครับท่านผู้ชมกลิ่นหอมใบยี่หร่าเลยครับ สุดยอดมาก นี่ ปาบเข้าให้ ปาบเข้าให้ นี่เป็นไงครับ สุดยอดครับ หอมมากเลย จากครัวพี่นัทจ๋านะครับ ผัดพริกนก นี่ ผัดพริกนก นี่ครับ ผัดพริกนกนะครับ ผัดพริกนก สูตรบ้านๆนะครับ สไตล์พี่นัทจ๋านะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ เกี่ยวกับสอบสอบถามเรื่องสูตรเรื่องอะไรก็ถามได้นะครับ ว่าทำยังไงอะไรเงี้ยครับ ก็ อืม หอมมากเลยครับ กลิ่นมีกลิ่นใบยี่หร่ากลิ่นพริกแกงนะครับ เนี่ยครับ รสชาติดีมากเลยกี้ผมได้ทำการชิมแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนใดก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นฝันกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ